ความยาวไม่ต้องออกมัน ใช่ป่ะความยาวเท่าเดิม
เอาออกนิดนึง
นิดนึง อันนี้ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม วันนี้หน้าสดมาดูวิธี ซอยตัววีกันค่ะ ความยาวออกนิดนึง คนนั้นเตรียมนั่งแท่นเดี๋ยวลุย
นั่นน่ะ
ลูกเต้าไม่รอเธอแล้วเหรอป่านเนี้ย แม่ไปสวยที่ไหน เห็นยิบชัดๆอ้าวกูยังไม่ได้คุมผ้าเลย แต่ซอยวันนั้นจะลอยไป ต่างคนต่างคุยซอยกันเสร็จไม่ได้คุมผ้าเลยเต็มไปหมดเลยป้า เห็นป้าบอกว่า ป้าก็คุยเพลินลืม ซอยเต็มผมเต็มตัว คุยกันเหมือนลืม วันนี้หน้าสดนะเนี่ย หน้าแป้งก็ไม่ด่าเดี๋ยวกัน ดีกันทำไม่ดีดิ ช่วยกันมันนั่งเฉย ตลบตะแลงมัน ผมสวยเนี่ยผมสวยก็อยากจะสั้นนะ คนผมยาวก็อยากจะยาว
นิดเดียวก็มันเบี้ยวเบี้ยวพูดอะไรก็ไม่รู้
ทำไมนะ มันยาวใช่ไหมล่ะ
มันเบี้ยวเบี้ยว
เอาแหลมไปเลยฮะ มันรู้เรื่องหมดเลย
เอาสวย
ตัววีนะคะ ตัววี แค่นี้ก็พอนะ ไอ้คุณแป๊ะไปไหนกัน
ๆนอน อากาศอย่างนี้ต้องนอน
ช่วงนี้วัยกำลังพักผ่อนนะ วัยกำลังไอ้นี่เยอะ วัยก็น่าทะนุถนอม ลมก็แรงไปหมดทั้งนอกทั้งใน ลมแนกลมใน เย็นๆลมกกนี่อยากไปนอนไม่ไปแล้วงานเงิน งอแงไปแล้ว แต่จะอาบน้ำอีก พอดีหมดเวลา
เขาสวดมนต์เย็นเขาไม่ได้สวดมนต์มืดนะ
6:30 เอง
เขาไม่ได้สวดมนต์มืดนะ
สวดมนต์เย็นไปทันแล้วแหละ โทษที สวย ก็มาไล่นี้เดี๋ยวก็จะไล่ข้าง ลูกค้าไปหมดเลยไปได้ไง เนี่ยเวลาเราจับให้มันแบบนี้ดูเหมือนจะแหวกนะตอนที่เรายกนะ ก็วัดข้างบน เรียนสวยไหม
มันไปนะ
โอ้โห ทำไมจะไม่ไป
น่าจะนาซอยซอยสวย แล้วอีกคนเนี่ยเยอีโอ่งอะแตะก้อนอยู่ทับซุงนะ แล้วเดี๋ยวนี้ไปอยู่ไหนเราไม่รู้นั่นก็โอเคซอย
โอเคนะซอยนะ ซอยจับได้เลยค่ะโอ้แสงนะเข้านะดู แสงประตูนะดู อันนี้แล้วก็สไลด์ข้างหน้า เอาตัววีก็ต้องกินเยอะหน่อย นี่แหละ ไม่สั้นไม่ยาว แค่นี้แหละกำลังดี เราจะนั่งหลับเราหมดนะผมอะ เอาละครับผม
แก้จ้า
ได้แล้ว โห ยังไม่อะไรเลย
ลูกค้าแล้ว
คุณนายนุชอีนุชว่า
ไม่เอาไปเลย
ฮะ
ไม่เอาไปเลย
ใครวะ
จะได้ไปก่อน
อะไรเนี่ยจะเสร็จแล้ว
เสื้อ จะไปว่าจะไปแก้น่ะจะมาปากด้วย
อ๋อไปฝาก แล้วใส่วันไหน
จัน
วันนี้วันอะไร
นี่วันพฤหัส
ตรงนี้ไปก็ได้ฝากก่อนเถอะงงไปหมดเลย
ไอ้นี่สามจุดด้วยนะที่ปกจุดปกสายอะนะ
แล้วมันตัดแค่ไหน
เขียนชื่อเรียบร้อยเปล่า
นี่นะเขียนมาให้แล้ว
มาตัดแค่ไหน
เมื่อกี้กูวัดแล้ว4 นิ้วเนี่ย4 นิ้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
สองนิ้วก็พอเพื่อเม้มดิ
มันก็เยอะมันก็ยาว
นายปิดผ้าทำไมเนี่ยอำพรางเลย
ไปจ้า
ว่ามันตามนะจ้ะ
ชื่อแล้วก็จุดที่ปกสามจุดแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็เสร็จ
เราก็แวะไปให้เขาเลยปะ
เออเดี๋ยวนะฉันแวะไปให้
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เดินไปบ้านใหม่ก่อนก็ได้ต้องขายปะ
ตัววีค่ะ
เออ มันไม่เลยก็ได้
เออแต่ต้องเดี๋ยวได้ก่อน
ได้
อันนี้เสร็จแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะกลับก็แวะไว้เนี่ย แล้วจะนางก็จะไปมัดบ้านใหม่ที่ค่ะใกล้
จะกันน็อกสักที โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ข้อมูลกันมาเต็มเลยตอนนี้